ไปเบิง NBT Weekly Sport กันแน่นะคะ เพิ่นบอกว่าตอนนี้ฟุตบอลถ้วย บี จี ซี นะคะ เมืองไทยประกันภัยคัพ สองพันยี่สิบสี่ทับสองพันยี่สิบห้า ยังคงเดินทางมารอบชิงชนะเลิศแล้วนะคะ ความสนุกความมั่น และการยังมีให้ลุ้นต่อนะคะ ส่วนผลการแข่งขันในรอบแบบแปดทีมสุดท้ายสิเป็นจังไดกันแน่ติดตามได้ใน NBT Weekly Sport ค่ะ
สวัสดีครับ อยู่ในช่วง NBT Weekly Sport นะครับ กับผมคทาเทพอาริทุกันนะครับ เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับฟุตบอล บี จี ซี เมืองไทยประกันภัยครับฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ที่ตอนนี้ผลรอบ แปด ทีมสุดท้ายออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยเกมในวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สมุทรสาครซิตี้เอาชนะปลวกแดงยูไนเต็ดครับ หก ประตูต่อ สี่ พิษณุโลก เอฟ ซี ครับชนะลพบุรีซิตี้ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ส่วนเกมในวันอาทิตย์ที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สายมิตรกบินยูไนเต็ดครับแพ้ธนบุรียูไนเต็ด หนึ่ง ประตูต่อ สอง สงขลา เอฟ ซี เอาชนะขอนแก่น เอฟ ซี สอง ประตูต่อ หนึ่ง ครับ สรุปทีมที่ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศ บี จี ซี เมืองไทยประกันภัยครับฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า นะครับ ได้แก่พิษณุโลก เอฟ ซี ครับ สมุทรสาครซิตี้ ธนบุรียูไนเต็ดครับ และสงขลา เอฟ ซี โดยจะมีการจับสลากประกบคู่ในครั้งต่อไปครับ ไปต่อกันที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ โดยทางจังหวัดได้ผนึกกำลังต้อนรับนักวิ่งบุรีรัมย์มาราธอน สองพันยี่สิบห้า Night Run นะครับ คาดว่าจะมีนักวิ่งและนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าสู่จังหวัดบุรีรัมย์ไม่ต่ำกว่า เจ็ดหมื่น คนครับ ที่สนามช้างอารีนาอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นายปิยะปิจนำผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ พร้อมด้วยนายเนวินชิดชอบ ประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด และคณะกรรมการการสนับสนุนการจัดการแข่งขันบุรีรัมย์มาราธอน สองพันยี่สิบห้า ซึ่งประกอบไปด้วยภาครัฐ ภาคเอกชน สมาคม และชมรมต่างๆนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการให้การต้อนรับ อำนวยความสะดวก สร้างความประทับใจให้แก่นักวิ่งและนักท่องเที่ยว ที่จะเดินทางมาร่วมกิจกรรมวิ่งบุรีรัมย์มาราธอน สองพันยี่สิบห้า ที่จังหวัดบุรีรัมย์ในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ซึ่งเป็นการวิ่งมาราธอนในช่วงเวลากลางคืนนะครับ บนเส้นทางมาราธอนระดับโลก ในระดับเหรียญทองหรือ Gold Label นะครับ ซึ่งตลอดเส้นทางมีการประดับไฟสว่างไสวนะครับ และกองเชียร์ให้กำลังใจตลอดเส้นทาง ซึ่งในปีนี้นะครับ มีนักวิ่งสมัครเข้าร่วมการแข่งขันมากกว่า สามหมื่น คน การแข่งขันแบ่งออกเป็นระยะมาราธอนครับ สี่สิบสอง กิโลเมตร ระยะฮาฟมาราธอนครับ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร ระยะมินิมาราธอนครับ สิบ กิโลเมตร และระยะฟันรัน สี่จุดห้า กิโลเมตร ซึ่งในปีนี้นะครับเป็นการฉลองปีที่ เก้า ของการแข่งขันอย่างยิ่งใหญ่กับเป้าหมายใหม่นะครับปักหมุดสู่การเป็นสวรรค์ของนักวิ่งทั่วโลก จัดบิ๊กเซอร์ไพรส์พิเศษ สาม ต่อครับ พิเศษที่ หนึ่ง นักวิ่งที่เข้าร่วมงานบุรีรัมย์มาราธอน สองพันยี่สิบห้า นะครับ Presented by น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง นักวิ่งจะได้รับภาพวิ่งเรียลไทม์แบบฟรีๆทุกระยะครับ พิเศษที่ สอง ครับ นักวิ่งทุกท่านทุกระยะนะครับ มีสิทธิ์ลุ้นรางวัล lucky draw ระยะละ ห้าสิบ ท่าน มูลค่ารวมกว่า หนึ่งจุดสาม ล้านบาท และพิเศษที่ สาม นะครับสำหรับนักวิ่งที่ทำสถิติดีที่สุด สิบ อันดับแรกทั้งชายและหญิงนะครับ จะได้รับค่าสนับสนุนค่าสมัคร ค่าเดินทางและค่าที่พักโตเกียวมาราธอนนะครับสำหรับนักวิ่งที่ลอตโต้ได้นั่นเอง ในส่วนของการประชุมในวันนี้นะครับ คณะกรรมการฝ่ายต่างๆ ทั้งทางภาครัฐภาคเอกชน ตลอดทั้งส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับ ให้ไปดำเนินการให้มีความสมบูรณ์กว่าทุกครั้งที่ผ่านมา โดยให้ทุกฝ่ายนะครับ เก็บข้อดีของการทำงานที่ดีอยู่แล้ว มาพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นไป ส่วนข้อผิดพลาดต่างๆ ที่เคยเกิดขึ้นนะครับ จะต้องนำไปปรับปรุงมาแก้ไขแบบรายละเอียดเชิงลึก เพื่อให้เกิดความประทับใจต่อแขกผู้มาเยือนให้มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ไปปิดท้ายกันที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ โดยทางจังหวัดได้เตรียมความพร้อมในการรับธงเจ้าภาพการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบ ภูพระบาทเกมครับ ที่ห้องประชุมพญาศรีสุริยะราชวรานุวัฒน์นะครับ ชั้น สาม อาคาร หนึ่ง ศาลากลางจังหวัดอุดรธานี นายณัฐพงษ์คำวงปิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนะครับ เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการกีฬาจังหวัดอุดรธานี คณะกรรมการมูลนิธิเพื่อการพัฒนากีฬาจังหวัดอุดรธานี คณะทำงานศึกษาดูงานแถลงข่าว การรับธงเจ้าภาพการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ ห้าสิบ อุดรธานีเกม และการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบ ภูพระบาทเกมครับ ทั้งนี้เพื่อรับทราบผลการแข่งขันของนักกีฬานะครับ จังหวัดอุดรธานี การศึกษาดูงานแถลงข่าว และพิธีรับธงเจ้าภาพกีฬาแห่งชาติของจังหวัดอุดรธานีที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ พร้อมหารือเตรียมความพร้อมในการรับธงเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบ ภูพระบาทเกม ในพิธีปิดการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ สามสิบเก้า อัญมณีเกมที่จังหวัดจันทบุรี ในวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตลอดจนร่วมพิจารณาให้ความเห็นชอบ รูปแบบพิธีการรับธงเจ้าภาพกีฬาคนพิการแห่งชาตินะครับ รวมถึงนะฮะกำหนดจัดวันการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ ห้าสิบ อุดรธานีเกม ซึ่งจังหวัดอุดรนะครับมีมติกำหนดจัดระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นั่นเองครับ และนี่คือทั้งหมดของ NBT Weekly Sport นะครับ กลับมาพบกับผมและทีมงานได้ใหม่ วันนี้สวัสดีครับ